ร็จแล้ว
น้องสำเร็จแล้วนะคะ น้องน้องสวยมากเลย น้องสำเร็จแล้วนะคะพี่น้องนะ ไอ้เต้ากระต่ายน้อย น้องชื่ออะไรคะ น้องชื่ออลิซาค่ะ น้องลืมตาไม่ได้ค่ะ น้อง
หลับอย่างเดียว
น้องหลับอย่างเดียว
พุทธหักเอลิน
น้อง ขี้เศร้า น้องเป็นเด็กขี้เศร้าค่ะ น้องนอนได้อย่างเดียว แล้วตั้งชื่อให้น้องแล้วนะคะ น้องชื่อว่าอาลิซา
อาลิสตา
น้องน่ารักขอบคุณนะคะ น้องคือดังโด่งแท้ เลยคือดังแมปเอา ป้าอ้อนว่าหนูดูด้านข้างได้เลยนะคะ มองแล้วสวยมาก แล้วดูด้านหน้าก็สวย ส่วนหนูมองด้านข้างไม่ได้นะคะ จมูก มันแมปอลิซ่านอนอย่างเดียว อลิซ่าไม่อยากตื่นไปไหน เฮ้ย เฮ้ย ที่จริงอ่ะน้องมีเสียงด้วยแต่ว่า
เออทำไมไม่พูด
หนู มันเป็นภาษาจีนมัน
ต้องใส่ถ่านไหมลูก
ไม่ต้องใส่ค่ะ
เหรอ
หนูเอาออกแล้ว อยู่บ้านย่าหนูหนู
อ๋อ
น่ารักมากค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องน่ารัก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่พี่แม่แม่ห้ามผม
ขอบคุณที่ชมหนูน่ารักค่ะ แต่หนูหลับอย่างเดียวค่ะ
ไม่ตื่นค่ะ นอนไม่หลับหลับไม่ตื่น เบื่อไม่มีเมียไม่กันแต่เพื่อ ชน ซ่อมหมวกให้น้องกันนะคะ
อืม เอาหน้ามันไม่เริ่มตึงแล้วเริ่มจะอ้าปากก็ได้แล้ว
โอเค
วันนี้อากาศดีเนาะครึมๆได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ติดขนตาแล้วหวานเลยค่ะ เออเนาะติดขนตาแล้วหน้าหวาน
น้องสวย กระต่ายน้อย กระต่ายน้อย
อีหล่าเขียนคิ้วให้หน่อยนึงติ
ใช่ค่ะ
อืม
เบาๆ
ก็ตาหักแกอาย เออนะมุมก็ยังเสือไม่พุ่มอีหล่า
เติมคิ้วอย่างไหนลูกไม่เติมแล้วค่ะน้องน้องเป็นเด็กต้องบางๆนิดหนึ่ง
กินบ่ อืมให้ยาย
หนูเห่อน้องมาก ไม่รู้ว่าจะได้กี่วัน <laughs> อุ๊ยตาย
หลุดมือแล้ว ยับมาอีหลาสิตกเตียง อืมอืม อืม อืมแต่ว่าย่านเอียนรับก้อนน้องอยู่